เพื่อนๆดูนี่ นี่คือเห็ดแผงคอสิงโตนะคะ เห็ด lion's mane นะ เขาจะแก่แล้วนะ เขาเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ อันนี้มันอยู่ในไอ้ขอนไม้ที่มันยื่นเข้าไปในแม่น้ำ เนาะ เอาไม่ได้แล้วค่ะ มันอยู่ไกลมากเลย อุ้ยดูเพื่อนๆ อันนี้ย้ายมุมนะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ แม่มือชี้นี่ นี่นะคะ แต่เขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วรู้สึกจะแก่แล้วล่ะ พวกนี้อยู่ในขอน <laughs> อยู่ในรูในขอนนั่นนะ พวกนี้เยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เจอที่มันใหญ่ขนาดนี้นะ เอาไม่ได้ เขาแก่แล้วแหละ โดนฝนด้วยล่ะค่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนาะ นี่เพื่อนๆเห็ดนางรม นึกว่าจะไม่เจอมันซะแล้วนะ เดินมาตั้งนาน นี่มันขึ้นไปตามต้นไม้เลยนะคะ มันมีแบบแก่ด้วยนะ <laughs> โอ้ทำไงจะเอาได้เนี่ยฮะ ทำไงจะเอาได้เนี่ย แล้วตอนนี้มันเป็นน้ำนะคะ มันเป็นน้ำ ถ้าเกิดว่าเอามีดตัดเนี่ยมันก็จะปลิวลงน้ำ แล้วก็จะเอาไม่ได้ ดังนั้นต้องเอามือแกะเอา ต้องเอามือแกะเอานะคะเพื่อนๆ มันเป็นเห็ดนางรมที่โดนอากาศหนาวนะ มันก็เลยเหี่ยวๆนะ ตกน้ำทำไงเนี่ย โอ้ตาย คือจริงๆต้องเอามีดตัดนะคะ แต่ว่ามันถ้าตัดเนี่ยมันจะตกลงน้ำนะ แล้วน้ำมันเย็นมากนะคะ ต้องเอามือนะ อันนี้เอาไม่ถึง สูง เห็ดลงมา อู้เนี่ยยาวขึ้นไปบนต้นไม้หน่อย เป็นเห็ดนางรมทั้งนั้นเลย เห็ดนางรมทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ขึ้นไปบนต้นไม้นี่นะ ทำยังไงจะเอาอันนี้ได้เนี่ย อะไรลูก ฮะ What is that? อันนี้เหมือนจะเป็นชาก้าเลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอ เห็ดชาก้านะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ตัดเข้าไปข้างในอะค่ะ งัดเข้าไปข้างใน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เนี่ยค่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ นู่นด้วย นู่นด้วย ว่าจะเอานกให้ดู นกอะไรไม่รู้มันไม่เคลื่อนไหวเลย <laughs> Look at that one นั่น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  นั่นคือ lion's mane เพื่อนจ๋า นี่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  นะคะสี เห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ สีน้ำตาลนะ มีสองอัน ทำไงจะเอาได้เนาะคราวนี้เนาะ อันนี้รู้สึกจะแก่